สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็ จะนำ ขวดพลาสติกครับ ดีกว่าทิ้งนะครับ ขยะชัดๆก็คือ จะไปทำที่สอย พืชผักในสวนครัวนะครับ เช่นมะนาวมะกรูดนะครับ จะทำที่สอยครับ มีอยู่2อย่างครับที่ใช้ อีกหนึ่งอย่างก็คือ ด้ามไม้นะครับ ยาวสั้นก็แล้วแต่ ลักษณะงานนะครับผมใช้ประมาณ2ฟุตครับ แค่เอื้อมมือครับผม โอเค ประการแรกเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับผม เราจะมาขีดลักษณะของวงกลมนะครับ คือจะขีดก่อนก้นขวดนะครับ เพื่อจะใช้ในการเกี่ยว สอย ลูกนั้นลงมานะครับ เป็นวงกลมนะครับคร่าวๆ ครับผม ใหญ่กว่าลูกบอลหน่อยก็ดีนะครับ ใหญ่กว่าตัวที่เราจะสอยนะครับผม ครับผม แล้วก็ใช้ พวกเหล็กแหลมอะไรเจาะครับผม เจาะเพื่อจะนำกรรไกรตัดนะครับผมตัดตามรูปครับผม ครับผมค่อยๆตัดค่อยๆตัดไปนะครับผมตามรูปนะครับผม เมื่อได้ทรงกลมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะบากเป็นปากฉลามนิดนึงครับ เพื่อจะได้เกี่ยวได้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆครับ เวลาเกี่ยวกับก้านมันจะได้ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงก้านมานะครับ สามเหลี่ยมเล็กๆครับผม ครับ จะเป็นตัวดึงตัดก้านมันนะครับผม ครับผม อันนี้สอยประมาณ พืชทาง พืชผักสวนครัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่หน่อยก็แนะนำว่าเป็นขวดใหญ่หน่อยนะครับผม ลองทำกันดูนะครับ ของที่ไม่ได้ใช้ ครับผม ครับ โอเคลองกันดูนะครับเนี่ยครับลักษณะครับผม เอายี่ห้อออกนิดนึงครับ แล้วสอยจะได้เห็นชัดๆนะครับผม ครับผม เสร็จแล้วก็นำมาติดปลายไม้นะครับผมผมใช้ไม้แบนนะครับ เสียบเข้าไปให้ด้านตรงเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตะปูยึดนะครับผมครับจะเป็นตะปูยึด ครับผมเดี๋ยวเราก็มาลองใช้งานกันดูนะครับผม เยี่ยมเยี่ยมปากโลออกมา แล้วเราก็ถ่ายเยี่ยม เจอกันเทปหน้าครับ เยี่ยมครับ